ฝากไว้วันหลังนี่แก้รัฐธรรมนูญคือใครก็ได้นะเล่นการเมืองไม่ต้องมีตัดสิทธิ์ด้วยไม่ต้องมียุบพรรคด้วยถ้าประชาชนไม่เลือกนั่นแหละคือมึงถูกตัดสิทธิ์แล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดเขาทำความผิดก็จับเขาติดคุกสิครับ แต่ไม่ใช่ว่าเขามีอาชีพทำมาหาแดกอยู่แล้ววันหนึ่งเขาจะมาเล่นการเมืองเขาต้องทิ้งอาชีพวันหนึ่งเขาเลิกเล่นการเมืองเขาก็ต้องกลับไปทำอาชีพเดิมเขาอยู่ดี ใช่ไหม ผมนึกเบื่อไอ้พวกนักไอ้นักคนที่ร่างรัฐธรรมนูญพวกนี้มึงพวกมึงอ่ะอาชีพไม่ชัดเจน ใช่ไหมเป็นนักกฎหมายแต่ว่ามึงร่ำรวยบางคนแม่งไม่รู้ทำมาหาแดกอะไรนะ เกาะอำนาจได้เป็นสวมั่งเป็นนู่นเป็นนี่มั่งเนี่ยนะพอหมดจากสวก็ไปเป็นสนชจากสนชก็เป็นกรรมการอิสระไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นไหมท้ายสุดก็แล้ว พวกนี้ก็เข้ามาโกงกินโดยที่ไม่รู้ว่าเรามีอาชีพเลย ดูอย่างสวหลายคนน่ะผมไม่รู้มันทำมาหาแดกอะไรนะแต่มันเป็นสวแล้วมันรวยอ่ะ เพราะเงินเดือนเป็นแสนเบี้ยประชุมเหล็กนะครับแล้วแม่ปีนึงก็รับล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท4 ปีล่อไปกี่ล้านแล้วนะครับแล้วแม่งเป็นทุกสมัยเลยนะ ไอ้พวกกรรมการอิสระพวก อะไรก็แล้วแต่องค์กรอิสระเงินเดือนหลักแสนทั้งนั้นนะครับแล้วที่ดู10 กว่าปีที่ผ่านมามันทำเงินปีละล้านละล้านละล้านเนี่ยไม่รวมเบี้ยประชุมเนี่ยมันถึงมีเงินร่ำรวยคนพวกนี้มันถึงซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคนมีอำนาจ เพราะว่าเขาจะให้ได้เลือกมันมาเป็นใหม่ นะผมว่านะวันนี้คนที่มาทำงานการเมืองมันควรจะมีอาชีพของตัวเองครับ ไม่งั้นพวกมึงก็จะเกาะใครมีอำนาจที่จะให้มึงมีตำแหน่งมึงก็เกาะตีนเข้าไปเรื่อยๆท้ายสุดพวกมึงก็ไม่เคยที่จะทำงานเพื่อประชาชน ผมอยากรู้ยังว่าไอ้สมชายไอ้มีชัยไอ้พวกนี้ มึงมีอาชีพอะไรกันแน่นอนนะ ใช่ไหมไอ้วันชัยอย่างเงี้ย หลายๆคนเนี่ยกูเห็นพวกมึงมีตำแหน่งตลอดเวลาเลย ใช่ไหมใครจะทำอาชีพอะไรจะเป็นสื่อเป็น เพราะทุกวันนี้ทุกคนมี Facebook มึงก็เป็นสื่อกันหมดแล้วล่ะ แต่วันนี้นะมันไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญนะ ไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรค ก่อนหน้าบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ไม่แก้อะไรไหม นายเศรษฐาเนี่ยพูดไปไม่รู้กี่เรื่องอะถามเนี่ยเขามีเรื่องไหนที่เขาพูดความจริงบ้าง นะพูดไปกี่เรื่องครับ กระทรวงดีๆกูจะให้มันทำไมนั่นวันนี้กระทรวงดีๆมึงเก็บไปกี่กระทรวงมึงให้เขาไปกี่กระทรวงนะ คือไอ้นี่แม่งสับปรับอ่ะ ผมรับไม่ได้แล้วกับนักการเมืองแบบนี้นะ ผมว่าอย่างคุณหมายอย่างพิธาเนี่ยน่าส่งเสริมมากกว่าไอ้คนที่ได้ถูกตัดสินในชื่อนายเศรษฐา และไอ้พวกปิดไม่ตาป้าเนี่ยไอ้พวกนี้น่าถูกตัดสิทธิ์เพราะมึงโกหก มึงตอหลดตอแหลสตรอเบอรี่กันอย่างเงี้ยมึงควรจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เพราะมึงพูดแล้วทำไม่ได้มึงโกหกต่อหน้าสาธารณชนคลิปพยานหลักฐานก็ยังมีอยู่ พวกนี้น่าถูกตัดสิทธิ์มากกว่า ใช่ไหมแต่ไอ้คนที่เขาทำอะไรดีๆเส้นสิทธิ์ ถูกพักการทำหน้าที่ส่วนพวกกระล่อนปิ้นป้อนโกหกตลบตะแลงเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างวันนี้ได้เป็นนายกเนี่ยเหรอ นะ บอกแจกเงินบอกไม่กู้ตอนนี้ก็จะกู้อะไรไหมไอ้พวกตอหลดตอแหลแบบนี้เป็นประเทศอื่นนี่เขาลาออกแล้วอาย นะ มันเป็นเรื่องที่น่าอายนะ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะแค่เมียนะไปรับของขวัญมูลค่าแค่ 20,000 บาท มันผิดไง เพราะนักการเมืองไม่ควรจะรับของกำนัลนะใครนะ ถึงขนาดโดดหน้าผาตาย เพราะทนแต่ความอะไรครับ อับอายไม่ได้ แต่ประเทศกูนักการเมืองแม่งโคตรหน้าด้านตระบัดสัตย์ ผิดคำพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ยังน่าละเลื่อนอยู่ในสภาและพวกนี้ก็ไม่เคยถูกตัดสิน ใช่ไหม วันนี้ผมถึงบอกขอประกาศตัวแล้วว่า ขอยืนตรงข้ามนักการเมืองเหล่านี้ทั้งหมด ใครที่มันตระบัดสัตย์มาก่อนเนี่ยกูจะด่าแม่งทุกวัน ไม่งั้นลูกหลานจะอยู่กันยังไงครับ หลายคนนะแม่งร่ำรวยสุขสบายแล้วเมื่อไรมึงจะคิดจะทำความดีให้ลูกหลานจดจำบ้างไหม กูรวยไม่ได้เศษเสี้ยวขี้ตีนพวกมึงเลยแต่กูก็ยังรู้จักพอนะกูยังรู้สึกว่าวันนี้ทำความดีตอบแทนบุญคุณแผ่นดินบ้างเถอะ ใช้ชีวิตบั้นปลายนะมีความสุขทำประโยชน์ให้สังคมเวลาว่างก็หาความสุขใส่ตัวบ้างเลิกที่จะคิดจะกอบโกยมีอาชีพแค่พอเลี้ยงตัวไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร นะครับผมว่าก็พอแล้วนะ แต่คนบางคนแม่งรวยจนล้นฟ้าแล้วมึงไม่รู้จักพอน่ะใช่ไหม คุณเห็นผมพยายามดิ้นรนที่จะไปกอบโกยเอาเงินทองหรือเปล่าตำแหน่งแห่งหนผมยังไม่ดิ้นรนกระสนกระสายเข้าไปเลยนะ ใช่ไหมวันนี้นั่งไลฟ์สดนี่คือความสุขของผมมากเลยยิ่งให้ความรู้กับผู้คนมีคนฟังแล้วก็โอ้มีประโยชน์มากเอาไปใช้ทำมาหากินได้ผมก็มีความสุขกับพี่น้อง ใช่ไหมแต่ทำไมมนุษย์พวกนี้นะแม่งรวยกันโอ้โหทรัพย์สมบัติมึงแม่ง มหาศาลเนี่ย แต่มึงยังไม่รู้จักการหยุดอีกเหรอวะมึงยังไม่พออีกเหรอวะธุรกิจมึงรวยกันเป็นแสนแสนล้านมึงยังไม่พอเหรอโคตรเง่าตระกูลมึงนี่ก็ยังพยายามที่จะมากอบโกยกันอีกเหรอ แทนที่รวยแล้วพอไว้วันนี้ สร้างคุณงามความดีให้ลูกหลานมันจดจำหน่อยนี่มึงจะล้างจะผลาญไปถึงไหนวะ